โดยตรงเลย ไปดูเลยนะคะ ถ้าบุตรหลานของท่านกำลังติดเกมอยู่ ไปดูเลยว่าเกมที่หลานเล่นหรือว่าลูกเล่นอยู่ ใช่ GTA หรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ย เอาเผาทิ้งเลยนะ ไม่แค่นะ เพราะว่าเป็นเกมต้องห้าม อเมริกาเขาก็ห้ามเล่น